ถ้าเราเด้อเลย
ไปอยู่ป่ะ
บอกกันจะเราให้
ถ้าเราอยู่ห้องน้ำบ่ ตู้ไฟอยู่ข้าง ข้างกระจก
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ หลานชายสิไปแกงอ่ะอันนาบาวได้บัดนี้ วางแผน
วางแผนแล้ววางแผนแล้ว
ส่วนย่าไปนำย่าบ่ไป มากินข้าวพี่มืดอย่าหาเรื่องใส่ตัว
เฮ้ยเก็บได้เก็บได้กันเนาะ
อย่าหาเรื่องใส่ตัวหิมากินข้าวพี่
มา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  ไหลแล้วได้คลิปไหลแล้ว
นั่นทิพข้าวนะนึ่งให้แล้วมากิน มา
สวยเขาสวยร้ายอยู่บ่
เอาสวยหลายเยอะ
เยอะกินเลยกินเลย
เขาสวยอยู่บ่วะ ตอนเที่ยงข้าวเหนียวแล้ว
จ้ะ
หืม
ให้พูดอะไรหน่อย ให้ได้หมด
นั่นไงป้าดาบอกป้าดาไม่อยู่
นี่นี่เดี๋ยวก็ได้
มามา
โอ้ยร้อน
โอ้เราหาอยู่
โอ้ยเดี๋ยวหิวแตงโม เอามาหรอวะ
แตงโมมาเลยฮะ
แล้วมาหรอวะ
นะครับมีมากเราไลฟ์สดอยู่
เฮ้ยเอาเบเกอร์ลงไงปะล่ะ
เบเกอร์ยี่สิบ
นี่ข้างล่างนะ ว่ากันยังว่าแต่
อ๋อ
ป้าป้าป้า
ของแท้
เจ้าจะเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
กินแล้วมันกินข้าวแล้ว
มีหมอนกินก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
ร้านกาแฟเหรอ
มาเฮปปี้กินข้าว
ไม่รถบ่เนี่ย
อืมไม่มีใครไล่หรอกน้ำพริก
ทำคลิป
อ๋อลงเถอะ
อืม
ถ้าจะเอฟเลยเลยเนี่ย
ลงลง ลงลงลง
บักมือ บักเป็นบ้ามือ
ดู ที่เป็นกิบไปได้เจ้าเนี่ย
ทำไมมันขาย ขายแล้วลงมืออื่น
กระดานนั่งแต่
จะนั่งฟังป้าไทยบ้านจะ
นั่งนี่บ่
นั่งเถอะนั่งเถอะ
นั่งเลย
นั่งคู่กับมือก็ได้
นั่งนี่แหละ
เดี๋ยวป้าแตนมาป้าแตนมากลาง
เอาเข้ามาเข้ามากระดาษ ตอนใดล่ะ
ก็นี่แหละขอโทษบ่นะเออเออ เขาพี่มาคุณ
แตนมาแล้วแตนมากลาง ป้าแตนไม่มาเข้าไปอีก
ตอนนี้แหละเออเออกันโทรบ่นะ
พัดลมตัวนี้ใช้ได้อยู่มั้ย
อืมอืมอืมเอาตรงนั้นเลยตรงนี้
ลุงบอกอยู่ ให้เอาข้างลำโพงอ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะมาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะคะเอฟ
อ๋อนะพี่
ซี ฮะ
เดี๋ยวป้ามาป้ามา
อ๋อ
เดี๋ยวป้ามาให้ป้านั่งตรงนี้ โอ้กับข้าววันนี้มีแต่ของอร่อย ผัดเปรี้ยวหวานถูกใจ ผัดเปรี้ยวหวาน
อันนี้ไม่แห้งตักน้ำไป อันนี้ก็ผัดเหมือนกัน
วันนี้เราจะเป็นคนไทยก่อนนะ
ไปแกล้งลุงหรือมัน
อืม
ห้องแล้ว
มันจะไปแกล้งลุงแกล้งป้าบัดนี้พี่บ้า
อ๋อ พี่พี่พี่
บอกนึกว่ามันไปแกล้งลุงแกล้งป้า
อืมมะเขือพริก
ไปเอาเมื่อกี้
ลูกโดดป่ะ กินก็ไปฮอต
ถ้ามีเพจบ่มือ
ไส้กรอก
กินกับไส้กรอก
ไส้กรอกอีสาน
บ่ แก้วกะปิก็คือว่าเพชร
กรอบมันมีกระลำกระลำว่างมั้ง กระลำสด ลุงไลฟ์สดเนาะ
เอามาคิดอันนั้นก็คืออยู่ถุงนั่นเด้
อ่ะ
มาคิด
มันลง
มาคิดบ้านเฮา วันนี้
เหลือละ
ฮะ
เหลือ
เสือนั่งอยู่
นั่งเลย
ศาลา
แล้วเวลาที่จำลองเหรอ
อืม
อยู่คนละมุมดิ
เอ้า ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
เล่านั่ง
พี่เสือนะ
ลงคลิป
อ๋อ อะไร
ลงแล้วไลฟ์สดลงแล้ว
ให้ผมไปเอารถมาเมื่อกี้หน่อย ตายผม
อ๋อตอนจะเอารถมาเนี่ยเสือยังอยู่บนองค์ปู่เลย
อ๋อ
ยังไลฟ์สดอยู่
ขอเนี่ย
เอาเลยครับ
อ่า
ของหมักได้นี่อันนี้นะ ผัดเปรี้ยวหวาน
อืมพริกหวาน
พริกหวาน ไปลองเบิ้ง
<laughs> บ่หวานนะ
ไปลองเบิ้งสีแดงนู้นขนาด
ล่ามาเผื่อด้วย
ขนาดอะไรนะ
ผมละผมได้แล้ว
ขนาด
น้ำได้แล้ว
เห็นว่าดิบๆอ่อนๆนี่ข่อยกินจนสะอึกเลยมันเผ็ด
บ่เป็นไร พูดไปเจที่สีอยู่เบิ่ง แต่จะรู้สึก
เพชรนะเพชรกว่านี้อีกบ่
แปลก
อืมสุดยอดเลย
จ้า อาหารที่จ่าไปกินเนี่ยเป็นแบบไหน
กรุงเทพครับ
อืม
ที่เขาเลี้ยงก็เป็นอาหารไทยเนี่ย
เหรอ
แต่ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็ลาบก้อยอยู่แล้ว
เหรอ
หาร้านลาบ
อันอันเสาร์อาทิตย์ก็อีสานเนาะ
ร้านลาบมากก็ ตำบักหุ่ง
จันทร์จันทร์ถึงศุกร์ก็อาหารไทย
ไก่ย่าง
อืม
ซอยสิบสี่เคยไปบ่เมื่อ
ลืมบ่
สิบสี่แจ้ง เห็นลักซี ศูนย์ราชการ กระทรวงยุติธรรมแถวนั้น ท่านแจ้ง
มืดไม่วางแบบไหน
มาอยู่บักอันนี้มันคือวางสเปน เอ้า
เนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะ
อืม
ไม่มองว่างป่ะ
ไม่ใช่ไม่วางแบบนี้
มือบ่มีคนเห็นนะ
ที่ว่าไม่มีคนเห็นนะเออมันคอยตาดีพอดี
อร่อยเลยสิ กับข้าววันนี้มีหลายอย่างนะ มีไส้กรอก
หัวโปกนั่นหรอ
อืม
ผัดเปรี้ยวหวาน
พริกกะปิมันเผ็ดมาก
แจ่วน้ำพริกกะปิ
เอาลุงอิ่มแล้วบ่เนี่ยตั้งมา
อืม
อืม
ลุงบอกว่าอย่าเอาไว้นานเดี๋ยวอ้วน
อยู่แต่มัวก็อ้วน
แตงโมเหรอ
อ่า มันหวานดี
กินให้มันกินให้มันอ้วนนี่
ไม่รู้ว่ายังไงวันหนึ่งกินข้าวหนเดียว
ได้เอ็ดได้เอ็ด
คนกินสามหนยังไม่อ้วนเลย <laughs> ภาษายังไม่อ้วนเลยไม่ไม่วันเดียวไม่หนเดียว
อย่าว่าสามหนเลยบางทีสี่อ่ะ
แต่ว่าหุ่นกับซ้ำเก่าสุคนเนี่ยกลับมาสามเดือนนะ
อืม
ฮะ
ไม่มีใครอ้วนไม่มีใครผอมเลย
แต่จะเองก็เหมือนเดิมแต่ว่าขาวขึ้น
เหรอพอดีเหรอ เออก็อยู่ในเมืองนะ
ผมขึ้นสองโลแต่ว่าดูเท่าเดิมใช่ไหม
อืม
อืมดูเท่าเดิมแต่ขาวขึ้น
คอลินหลาย น้ำคอลิน
ตอน ตอนเช้าวิ่ง
มันอยู่มันอยู่ในเมืองด้วยเนาะมันไม่ได้ออกแดดเนาะ ไม่ได้ออกแดด
เขาไปเรียนเรียนอย่างเดียวเหรอวะจ๊ะ
แม่นครับ
ถ้าไปวิ่งไปแล้วเขาไปฝึกอันนี้
เขาเรียกอะเรียน เรียน
ได้ไปตีกอล์ฟอยู่ครั้งหนึ่ง
มา
อยู่ข้างสนามบินดอนเมือง
เรียนเสริมเสริมอะไรเขาเรียกเสริมดังเหรอ
อืม
ให้ยศขึ้นอีกใช่ไหม
มันเป็นหลักสูตรไอ เสริมครับที่จะไปสอบในทหาร
อ๋อ
ถ้าเราไม่เรียนแล้วก็ไม่ได้เรียน
เหรอ
แม่น
อืม
อีกขั้นหนึ่งก็เป็น ไปสอบในร้อยแล้ว
เหรอ เหรอ
ขั้นกระสูงขึ้นนะนะแม่ขั้นสูงขึ้นอีก
เห็นว่าก็จะมีนายร้อยมาที่นาเลย
โอ้ถ้าสอบได้เด้อ <laughs> ถ้าสอบไม่ได้ก็คือเอา
<laughs> ย่า
อ่ะ
นายร้อยเกมบังมาเลย
<laughs>
ถ้าได้ในร้อยก็น่าจะ
ดาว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 
ได้ไปลงที่อื่นอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
ใช่
ลงที่อื่น
ไม่ยัง
เพราะตำแหน่งมัน
ตำแหน่งตำแหน่งว่าง
แล้วแต่ตำแหน่งมันจะว่างตรงไหน
โอ้ ถ้าไปลงที่ไกลก็ไม่ได้มานี่นะดิ
ใช่ครับ
โอ้
โอ้ยมาทันได้อยู่จักสิได้ย่ามใด แบบนี้ที่ว่า เก่า
ไส้กรอกมาเอฟซี
แผ่นดินไหวไม่ใช่เบี้ยวเป็นยังไง
ใส่กรอกแซ่บนะ
อืม
ตามหาไม่ใช่เบี้ยวอยู่บ่
น่าจะใหญ่อยู่ชลบุรี
ของวันนี้มันก็เข้าไม่เหรอมันก็เป็นไม่ใช่เหรอ
อยู่ชลบุรีว่าเป็น ไม่เป็นหยังไม่ใช่เบี้ยว
เป็นไหม
มันเปรียบมันอยู่สวนยาง สวนปาล์มสวนมัน
อ่าอยู่แบบนั้นบ่
บ่มีดอกตึกอ่ะ
อ๋อ
อยู่นายังสะเทือนเนาะยัง
แล้วนางยัง
รู้สึกได้เนาะรู้สึกร้อน
อืม
แปลกเนาะถ้าถ้าเรายืนแบบเนี้ยมันไม่รู้เรื่องเนาะแต่ถ้าเป็นต้นไม้โยงเยงน้ำมันก็
มันว่ามันสะเทือนมันบ่
ไม่เขาบอกว่า
โค้งเยงเยงเยง
เรายืนอยู่อย่างนี้ก็มันก็รู้สึกเวียนหัวนะคลื่นไส้อาเจียนเหมือนเราเมารถนี่แหละ
เออ เออ
แต่แม้เวลาเรานั่งเรือเราว่าเรานั่งนิ่งๆนะแต่ว่ามันคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวเพราะว่า มันต้องคลื่นเด้เนาะขึ้นลงขึ้นลง
รู้สึกในห้องน่ะรู้สึกร้อนก็เลยตื่นเมื่อวาน
แม่นบ่แผ่นดินไหวบ่
ตื่นมาทุกตื่นบินไหวก็
อัน ช่วงแผ่นดินไหวน่ะ
ไม่ค่อยจะมาดงมั้ง
เอ้า
ถ้าเกิดมันโดนจริงอะมืดวิ่งไม่ทันก็หรอกเขาวิ่งไปไหนหมดแล้ว
ตายอยู่ในห้อง
มื้อนั้นได้สะมืด
ไม่ของเราไม่เป็นไรมันไม่มีตึก
ระวัง
เออพูดถึงพูดตลกพูดตลกเลย
มันชั้นเดียวเอง จีตีลังกาไปเพราะเป็นอย่างเลย
ไม่อยากที่ระบบรู้สึกหยังครับ
อืมกันนี่หูรู้สึกคนเดียวกันขนาดกันนางท่ารถอยู่กันยังบ่ลา
อืม
อืม
อยู่
รู้สึกก็ยังว่ารู้สึกร้อน
เพราะว่าเปลือกโลกมันเคลื่อนตัวมัน
อืม
อืม
เลยไหวไหว
มื้อนั้นได้สักอันแผ่นดินไหวบ่มื้อนั้นน่ะที่เจ้ารับรับอยู่แล้วออกมาว่าผู้ใดแกล้งผู้ใดแกล้ง
อือ
แต่โดนอยู่นะ ข้อยว่าเขาซักผ้าอยู่น่ะข้อยก็ได้ยินคือกัน
ตัวเสียงอะไรมันดังตุ๊บเลยเหรอ
อืมอืม
อืม วันนั้นน่ะเห็นมืดมาเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกัน เสียงมันดังปุ้งนะ
โอ้สระงามดีเนาะ
เมื่ออันนั้นน่ะนะ
อย่างไรเบิ่งอ่ะ บรรยากาศดีอ่ะ
ไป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 ดูมาแล้วเหรอ
มันว่าในตั้ง
เมื่ออัน ไฟนั่นนะเมื่อ
มือไฟพนักยังเขาอยู่นี่
บ่
<coughs> นี่เสียงมันระเบิดน่ะ
อืม
ยังระเบิด
นี่เขียวขึ้น
มันเกี่ยวมันจอ
มันจะไฟครับ
หมอแปลง
บ่แล้วก็หลังจากนั้นอีก
อยู่ไหนยุ่งนาป่ะ
อืม
เป็นหยัง
หลังจากอันหลังจากงูเขียวแล้วก็มีอีก เจ้านอนหลับอยู่ซื่อนอนหลับอยู่คือกัน ต่างคนต่างแล่นออกมาเบิ่ง
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ อ่ะ
เป็นหยังวะ
มาป้ามาป้ามา
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ